สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นไงกันบ้างคะ ที่นี่อเมริกาค่ะ ลอสแอนเจลิส แคลิฟอร์เนีย นะคะก็มาแนะนำตัวค่ะ ดิฉัน Natalie ค่ะ วันนี้ ก็อากาศดีนะคะ ตอนนี้ที่ที่นี่นะคะ เพราะว่าหลังจากฝนตกอาทิตย์ที่แล้ว สองอาทิตย์ติดๆกันนะคะ ก็หนาวค่ะ แต่ตอนนี้โอเคแล้วนะคะ คิดว่าก็คงจะช่วยฆ่าไวรัสไปได้เยอะ เพราะว่าแดดแรงค่ะตอนช่วงกลางวันนะคะ ไปจนถึงกระทั่งบ่ายสามโมงนะคะ ตอนนี้ อันดับหนึ่งแล้วค่ะนะคะ ก็เศร้าใจกับอเมริกานะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งจะเริ่มกลัวตายกันตอนนี้เองค่ะ จากเดือนที่แล้วที่จีนเขาตายกันเยอะแยะก็ President เขาก็ยังเฉยๆอยู่นะคะ ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ แล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นจริงได้นะ แต่ตอนนี้ก็เกิดอะไรก็เกิดขึ้นแล้วค่ะ ติดเชื้อกันเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วค่ะ โอเคค่ะ ก็นะคะทุกคนก็คงฟังข่าวนี้มาจนพอละ ไม่อยากจะพูดมากนะคะ แล้วก็ เอ่อก็ เอาใจช่วยทุกๆคนนะคะ ขอให้มีสุขภาพดีทุกคนค่ะ ด้วยกันทุกคนค่ะนะคะ วันนี้ Natalie มี การปลูกไม้ด้านด้านหลังบ้าน Natalie เนี่ยค่ะนะคะ เป็นไม้อวบน้ำที่นี่เขาเรียก succulent นะคะ อยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆว่าการปลูก succulent หรือการจัดสวนถาดของต้นอวบไม้อวบน้ำหรือกุหลาบหินที่บ้านเราเรียกกันนะคะ จัดใส่กระถางอาจจะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ Natalie เรียนแล้วก็ศึกษาวิธีการทำมาได้ประมาณสักสามปีแล้วค่ะ ทีนี้ก็คิดว่าความรู้มันเรียนไม่รู้จักจบหรอกนะคะ ก็ยังพยายามศึกษาแล้วก็เรียนต่อไปเรื่อยๆ แต่ก็พอที่จะมีความรู้แล้วก็อยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆให้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เผื่อว่าช่วงนี้ใครอยู่บ้านแล้วไม่มีอะไรทำก็ลองทำดูนะคะ ปลูกไม้เนี่ยเป็นการช่วยในด้านจิตใจได้เป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะ หายเครียดเลยค่ะ เหนื่อยถูกแดดบ้าง ถูกน้ำบ้าง ถูกขี้ดินขี้โคลนบ้างนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะนะคะ พอเย็นมากลับบ้านเข้าบ้านก็ เหนื่อยก็นอนหลับสบายดีค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นงานอดิเรกที่ Natalie ชอบนะคะ ก็อยากจะมาแนะนำว่าเพื่อนๆบางคนชอบปลูกต้นไม้แล้วก็ปลูกมาเยอะแล้ว แต่ยังไม่เคยปลูกไม้อันนี้นะคะ เรามาลองทำกันดูนะคะ วันนี้เรา เอ่อ Natalie จะแชร์ให้เพื่อนๆดูว่าการปลูกไม้ในกระถาง ใหญ่ๆนะคะ แล้วก็จัดให้สวยงามเนี่ยทำกันยังไงนะคะ โอเคค่ะนะคะ ก็มาแนะนำตัวแค่นี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าที่สวนบ้าน Natalie มีอะไรบ้างค่ะนะคะ โอเคค่ะ ตามมาค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นด้านหลังบ้านของ Natalie นะคะ ที่ปลูก succulent เอาไว้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะตัดพวกนี้แหละค่ะนะคะ วันนี้เราตัดแบบปักปักกิ่งนะคะ ปักกิ่งชำค่ะนะคะ เราก็ มาตัดเอาไม้เล็กๆเนี่ยค่ะนะคะในในสวนหลังบ้าน ก็คิดว่าจะเอากระถางเนี้ยไปทำนะคะ เอาต้นใหญ่นี่ออกก่อนเลย เพราะว่ามันใหญ่เกินกระถางแล้วไม่น่าดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเอากระถางลูกนี้ค่ะ ไปจัดสวนใหม่นะคะ โอเคเลยค่ะ ดีเลยไม่ต้องหากระถางใหม่นะคะ ไปเลยค่ะ โอ้ยไม่มีอะไรใส่เดี๋ยวเอาตัวนี้ใส่ดีมั้งเนี่ย นอนอาบแดดอยู่เนี่ย มันช่างมีความสุขจริงๆ ไล่ขับตะกร้อเอ่อกระรอกนะคะ แล้วก็มานั่งอาบแดดรอฟัง นะคะรอฟังนกมามันก็วิ่งไปขับ <laughs> โอเคค่ะแต่ชีวิตนะคะ ถ้าเรามีความสุขอย่างนี้ไม่ต้องทำอะไรก็คงจะดีอะเนาะโอเคค่ะ แต่ว่ามีไว้ค่ะมีเอาไว้ก็เป็นเพื่อนได้ดีนะคะโอเคค่ะเอ่อนี่ด้านหลังนะคะ เห็นไหมคะเยอะแยะไปเลยค่ะไม้ที่ Natalie ปลูกเอาไว้อะมันมีเยอะนะคะ แต่ว่าก็เลือกตัดค่ะ เห็นไหมคะ ตัดแล้วก็ ได้บ้างได้ใหญ่บ้างเล็กบ้างค่ะนะคะก็เอาขะเข้ากันไปนะคะมันจะมีก็ว่าต้องกะขนาดให้พอดีกับกระถางนิดนึง เพราะว่าถ้ากิ่งใหญ่ไปนะคะก็ไม่ได้ ถ้าเล็กไปก็มองไม่เห็นค่ะนะคะถ้ายาวไปก็บังกันนะคะก็กะว่าจัดให้ให้ดีค่ะ อันนี้ก็เป็นโคนต้นกุหลาบนะคะที่ Natalie โยนโยนทิ้งทิ้งไว้ค่ะ เวลาปลูกแล้วเสร็จมันเหลือๆก็โอ้ยโยนโยนทิ้งไปขึ้นหมดเลยค่ะ ขึ้นดีจังเลยนะคะ มันได้ร่มกุหลาบได้น้ำกุหลาบ ได้ใบกุหลาบเป็นร่มให้มันค่ะ จริงๆแล้วมันมันร้อนแดดนะคะ กุหลาบมันชอบแดด แต่ว่าไอ้นี่มันอยู่ใต้ต้นกุหลาบก็เหมาะกันเลยเลยค่ะนะคะเห็นไหมคะกำลัง Hi Jax โอ้ อะไรจะ perfect relaxing today he get a sun ทำสมาธิ <laughs> แล้วก็นั่งสูดอากาศ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวความสุขเล็กๆน้อยๆของสุนัขตัวเล็กๆนะคะที่เรามีอยู่ก็ดีค่ะ ให้ ความสุขสำหรับทางด้านจิตใจนะคะโอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ ย้ายเข้ามาอีกที่นึงแล้วนะคะ ได้ไม้มาพอได้กิ่งไม้มาพอสมควรค่ะนะคะ ตอนนี้เราจะมาเริ่มปลูกกันนะคะ ขั้นตอนขั้นแรกเราก็เอาดินใส่ลงไปในกระถางก่อนเลยค่ะ นะคะ ไม้ที่เราตัดมาได้ก็เอาวางไว้เดี๋ยวจะปลูกให้ให้เห็นเลยค่ะเอาดินใส่ก่อนนะคะพอดี Natalie ได้ ไอ้กาน้ำอันนี้มาซึ่งปลูกกันเอาไว้แล้วเนี่ยนะคะในระยะเวลาในการปลูกอันนี้เนี่ยข้างล่างกาน้ำก็ไม่มี น้ำไม่มีช่องออกนะคะ เพราะนั้นรดน้ำอันนี้เนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงว่าอย่าไปกรอกน้ำให้เขาจนแฉะเกิน แต่ว่ามันมันอยู่มานานแล้วมันไม่ตายง่ายๆเลยค่ะนะนอกจากว่าไม่ได้เอาไปทิ้งให้มันไม่ได้น้ำไม่ได้ดินไม่ได้อากาศเลยมันก็ตายค่ะ แต่ว่าอยู่ยังไงถ้ารดน้ำน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ สวยงามค่ะนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ ให้เอ่อเป็นพระเอกเลยนะคะ อยู่ตรงกลางค่ะ แล้วก็เอาดินใส่ล้อมๆรอบๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไม้ที่มามาจัดแต่งปลูกประดับจัดเหมือนจัดแจกันดอกไม้ค่ะนะคะ ก็ขั้นแรกเราก็จะใช้ต้นใหญ่ก่อนนะคะ แล้วก็วางไปรอบๆตรงด้านหน้ากาที่มีช่วงตัวกาเนี่ยเราก็จะไม่ใช้ไม้บังนะคะ เราจะใช้ไม้เล็กๆปลูกให้ให้เป็นดอกๆให้เห็นนะคะ ให้โชว์กาค่ะนะคะ เอาต้นใหญ่แล้วก็กิ่งยาวๆนิดหนึ่งปลูกข้างหลังให้เป็นฉากข้างหลังเป็น background ข้างหลังเลยค่ะนะคะมีสีเขียวแล้วก็อันนี้นะคะ มันแตกดีมากเลยค่ะอันนี้ชอบด้วยชอบสีมันออกเทาๆฟ้าๆยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกแต่มันสวยแล้วก็ขึ้นง่ายค่ะแล้วก็ได้สีม่วงมาอันนึงเดี๋ยวลองใส่ดูก่อนนะคะไม่รู้ว่ามันจะเข้ากันได้อยู่กันดีไหมลองดูก่อนนะคะแล้วก็อันนี้เป็นดอกเล็กๆค่ะดอกดอกเล็กๆที่เก็บมานะคะ ก็ตัดมาได้ก็หักกิ่งพอสมควรค่ะให้มันมีก้านสำหรับปักลงไปในดินนะคะ ปักลงไปเลยค่ะนะคะจัดที่เอาดอกเล็กๆเนี่ยเพราะเราไม่ต้องการจะบังฉากตรงตรงไอ้ตัวกานะคะกาน้ำนะคะเวลาเราวางเรามองไปผ่านเราก็จะเห็นว่าเอ้ยมันสวยดีมันมีอะไรแบบไม่ใช่ต้นไม้อย่างเดียวว่างั้นเถอะนะคะก็มีลีลาค่ะมีมี action ที่เราให้เราเห็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นการที่ว่าเราต้องมีความคิดมีเทคนิคในการทำบ้างนะคะ แล้วถ้าเราคิดไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเก่งเองนะคะทำไปได้เองค่ะนะคะ เอาละค่ะเห็นไหมคะ ใส่ไปเลยค่ะเติมเต็มแล้วค่ะไอ้ที่มีดอกๆบ้างค่ะมีเหลืองบ้างเขียวบ้างแล้วก็จัดแต่งไปให้มันอยู่ระหว่างให้มันได้จังหวะกันเวลาเรามองไปรอบๆแล้วก็จะมีเขียวบ้าง มีเทาอมฟ้าบ้างมีเหลืองมีแดงบ้างนะคะแล้วก็มีดอกเล็กๆบ้างสำหรับ ปูพื้นว่าให้มันเห็นว่าในกระถางนี้เต็มแล้วก็ไม่ให้เหลือช่องว่างเลยนะคะเพื่อนๆปลูกให้เต็มเลยค่ะตัดแล้วก็จับปักลงไปให้เต็มเลยค่ะนะคะ แล้วก็ข้อสำคัญนะคะพอเต็มแล้วก็คือเสร็จแล้วคุณไม่ต้องทำอะไรแล้วถ้า succulent ปักลงไปในดินแล้วก็แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องรดน้ำนะคะสูตรนี้ของ Natalie ไม่ต้องรดน้ำเจ็ดวันค่ะ ปลูกเสร็จแล้วก็ตั้งเชยชมปลูกเสร็จแล้วไม่ต้องรดน้ำนะคะ ทิ้งเอาไว้สักเจ็ดวันค่ะนะคะเพราะว่าต้นไม้นี้เราตัดมาสดๆนะคะเราไม่ต้องการให้กิ่งเน่า ก็พอปลูกเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปโชว์เพื่อนเลยค่ะเอา กระถางวางไว้ในที่ร่มนะคะให้มีอากาศโปร่งๆนะคะ อย่าตากแดดแล้วก็อย่าให้ถูกน้ำฝนนะคะตั้งทิ้งไว้ก่อนนะคะจนกว่าจะเจ็ดวันหรือสิบวันยังได้เลยนะคะแล้วค่อยรดน้ำแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำเยอะนะคะ รดแต่พอประมาณให้เปียกค่ะเพราะว่ากระถางของ Natalie อย่างเงี้ยมีรูออกมีน้ำออกนะคะแต่ว่าก็พยายามอย่าอย่ารดเยอะนะคะแต่ก็ยังดีกว่ากระถางที่ไม่มีรูเลยนะคะ ก็รดแต่พอประมาณค่ะนะคะ นั่นคือวิธีการรดน้ำก็ไม่ยากค่ะนะคะไม้นี้ปลูกง่ายค่ะโอเคแล้วค่ะเห็นไหมคะก็สวยงามตามท้องเรื่องแล้วค่ะเห็นไหมคะโชว์กาน้ำเรายังมองเห็นค่ะนะคะเอาละค่ะทีนี้ก็ ดูแล้วก็สวยงามดีค่ะชอบไหมคะเพื่อนๆถ้าชอบยังไงก็กดไลค์กด Subscribe มานะคะเดี๋ยวทริปหน้า คลิปหน้า Natalie จะ ทำอีกแบบหนึ่งปลูกโชว์อีกอย่างหนึ่งนะคะแชร์ให้เพื่อนๆดูว่าเป็นยังไง จริงๆแล้วไม้ประเภทนี้เนี่ยปลูกได้ตั้งตั้งตั้งหลายอย่างนะหลายประเภทนะคะ จะปลูกในขวดโหลจัดแบบโหลปลาก็ได้นะคะไม่แน่เดี๋ยวงวดหน้าคลิปหน้า Natalie อาจจะมาปลูกในโหลปลาก็ได้ค่ะนะคะซึ่งปลาตายไปหมดแล้วเหลือแต่โหลไม่รู้จะทำอะไรนะคะเราเอามาดัดแปลงทำเป็นปลูกต้นไม้ปลูก succulent ข้างในได้เลยค่ะนะคะแล้วก็มันมีอีกตั้งหลายอย่างเยอะแยะนะคะเดี๋ยวค่อยๆทำนะคะทีละคลิปนะคะเพื่อนๆชอบ Natalie ก็ติดตามกันไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งนะคะเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้เห็นจะได้โชว์กันเลยค่ะนะคะอันนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะก็เอาหินที่เราเตรียมไว้เป็นหินเกล็ดสวยๆนะคะเอาวางไว้ทับๆดินไว้ค่ะตรงด้านหน้าด้านล่างเนี่ย จะเป็นไม้ดอกเล็กๆนะคะเพราะว่าเวลาเรารดน้ำต้นไม้เนี่ยหรือว่าเอาน้ำใส่ให้มันหรือคือรดน้ำนี่แหละเราก็ไม่อยากให้ดินมันกระจัดกระจายนะคะแล้วก็รากลอยขึ้นมาหรือยังไงก็แล้วแต่เรามีหินทับๆไว้หน่อยมันก็จะดีค่ะเห็นไหมคะสวยงามไหมคะ เสร็จแล้วค่ะก็เชยชมไปเลยนะคะหนึ่งปีไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะขออย่างเดียวอย่ารดน้ำเยอะนะคะ โอเคค่ะเห็นไหมคะก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ค่ะนะคะก็ได้แชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าทำยังไง ค่ะอีกด้านหนึ่งค่ะสวยไหมคะ ถ้าสวยชอบยังไงก็กดไลค์นะคะอย่าลืมกันนะคะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยค่ะนะคะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะนะคะเจอกันคลิปหน้าต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ